ฮัลโหล เบาๆครับใจไม่ดี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอทำความเคารพก่อนเมื่อวานเห็นมีน้องกลุ่มหนึ่งเขาเล่นท่าเนี้ยดูดี เห็นมันน่ารักดีเลยเอามาเล่นบ้าง ก็ไม่มีอะไรครับขอโทษด้วยที่มาช้า ไปกินข้าวกับที่บ้านมาไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับที่บ้าน แม่บอกว่าใช้เวลาบั้นปลายของกูให้คุ้มหน่อยแล้วกัน ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ มารำลึก มันหลายๆเรื่องนะครับทั้งรำลึกวิชนแล้วก็เรามาต่อสู้เรามาเรียกร้องให้เขาปล่อยอาจารย์แล้วก็ปล่อยพี่น้องของเราไม่ว่าจะเป็นพี่ตู่พี่นิสิตอะไรอีกเยอะแยะ นะครับนายศนดาอะไรเต็มไปหมดนะครับเรามาเรียกร้องให้เขาปล่อยนะครับ เรามีความเชื่อแบบนั้นว่าเขาจะฟังเรานะครับ แต่ว่าขอพูดความจริงเลยนะครับ ให้แหกปากร้องกันอีก100 ชาติเขาก็ไม่ฟังเรานะครับ นี่คือความจริงนะครับ ตราบใดที่เรา ยังมองกันแค่ว่าการประชาธิปไตยมันต้องเข้าไปเลือกตั้งกาเบอร์เสร็จแล้วก็ออกมาแล้วก็หวังให้พรรคเข้าไปทำอะไรให้แล้วเราก็นอนกันมีความสุขรอว่าสักวันพรรคจะทำอะไรให้เรา เลิกคิดแบบนี้ได้แล้วนะครับไม่มีทางนะครับพรรคส่วนพรรคนะครับเลือกไปแล้วก็ให้เขาดำเนินการต่อไป วันนี้ภาคประชาชนคนเสื้อแดงยังต้องดำเนินการต่อสู้กันต่อนะครับคนละส่วนกันนะฮะ แล้วเราก็ต้องมองกันความเป็นจริงนิดนึงนะวันนี้นะครับมีเรื่องที่ผมนั่งฉุดคิดหลายๆภาพแล้วก็นั่งคิดนะมองสะท้อนถึงไปถึงเรื่องของการเมืองและมองไปสะท้อนถึงประชาชนด้วยนะ คนเสื้อแดง หรือว่าคน ขอประทานโทษไม่ใช่ผมใช้คำผิดไม่ใช่คนเสื้อแดงนะผมหมายถึงคนไทยส่วนมากนะครับ มานั่งถามตัวเองว่าคนไทยต้องการประชาธิปไตยจริงหรือเปล่า มานั่งถามใจตัวเอง ว่าคนไทยต้องการประชาธิปไตยจริงหรือเปล่า ก็เลยมาตระหนักได้ว่าคนไทยส่วนมากของประเทศต้องการประชาธิปไตยนะครับคำว่าส่วนมากของประเทศนะครับทำไมถึงคิดว่าส่วนมากของประเทศต้องการประชาธิปไตย ดูง่ายๆจากการเลือกตั้งครับ คนกรุงเทพเขามีความเชื่ออย่างนั้นเสมอมาว่าเขากับคนต่างจังหวัดเนี่ยไม่เท่ากันเขาดูดีและมีชาติตระกูลกว่าคนต่างจังหวัดนะครับ เขาไม่เคยคิดว่าเราคนกรุงเทพกับคนต่างจังหวัดนี้เท่าเทียมกันเลยเขาไม่เคยคิดแบบนั้นนะครับ ดูจากตรงไหนทำไมถึงพูดแบบนั้นครับไม่ได้ยุยงให้แตกแยกนะครับแต่มองความเป็นจริง เพราะว่าคนกรุงเทพเลือกพรรคประชาธิปัตย์มากกว่าพรรคเพื่อไทยนะครับนี่คือความจริงนะครับ และเขาก็รู้ด้วยแล้วว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพรรคของกลุ่มพวกอำมาตย์ แต่เขาก็ยินดีจะเลือกเพราะอะไรครับเพราะเขากลัวคนที่ชื่อทักษิณชินวัตรจะกลับมา และเขากลัวทักษิณชินวัตรกลับมาแล้วมีความเชื่อว่าสิ่งที่เขาเคารพบูชาเทิดทูนนักหนากราบไหว้เช้าเย็น จะแดกไม่มีแดกไม่สนใจขอให้กูได้ไหว้ไว้ก่อน สิ่งนั้นจะหายไปจากชีวิตเขา ไม่มีใครสามารถนำสิ่งนั้นหายออกไปได้จากชีวิตหรอกครับ ตราบใดที่เราและทุกคนยังระลึกถึง ฝากถึงสถาบันทหาร คุณต้องแยกแยะให้ออก ระหว่างตัวบุคคล กับประเทศ ตัวบุคคลหายไปประเทศยังต้องดำเนินต่อไป ไม่ใช่ว่าบุคคลหายไปและประเทศต้องหายตามไปด้วย ถ้าเช่นนั้นมันหายกันไปหลายยุคแล้วมันน่าจะหายไปตั้งนานแล้วประเทศไทยอ่ะ ทุกวันนี้ประเทศไทยยังคงอยู่ยังสถิตยังมีอยู่บนหลักความเป็นจริง เราอย่าหลอกตัวเองกันครับมีพี่น้องหลายคนมีความหวังเล็กๆว่าจะมีคนนู้นคนนี้มี UN เข้ามาช่วยตอนนั้นบอกว่านี่สหประชาชาติจะเข้ามาเอาเรือมาปิดนั้น ไม่เคยมีใครมาช่วยคนเสื้อแดงตราบใดที่คนเสื้อแดงยังไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยตัวเองนะครับไม่เคยมี อย่าหลอกตัวเองหมดเวลากันสักทีนะครับอย่าไปหวังพึ่งใครนะครับ พึ่งตัวเองสักที แล้ววันนี้นะครับได้ข่าวล่าสุดนี่น่ารักที่สุดเลย ผมเคยพูดประโยคนี้ไปแล้วขอพูดย้ำอีกครั้งหนึ่ง แผ่นดินนี้นะครับมีคนกล้าอยู่สองคนเท่าที่ผมรู้จักนะครับหนึ่งคือธาริตเพ็งดิบ สองคืออมรา นะครับ กล้าตรงไหนครับคุณธาริตนี่กล้าโกหกซึ่งหน้ากับประชาชนนะครับ ในขณะเดียวกันคุณอมรานี่กล้าโกหกต่อวีรชนคนเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ถึงคุณจะออกข่าวว่าเป็นข่าวรั่วไหลก็แล้วแต่เถอะถ้ามันไม่รั่วไหลออกมาก่อนขอโทษครับขอใช้คำหยาบๆมึงก็เอาอันนี้ออกมาแสดงต่อหน้าพวกกูอยู่ดีใช่ปะ เจ็บปวดที่สุดคือคำว่าคนที่ถูกยิงที่หน้าวัดถูกยิงที่วัดปทุมเนี่ยจริงๆอ่ะโดนยิงที่ไหนก็ไม่รู้แล้วดึงเข้ามาในวัด ขอประทานโทษครับกูไม่มีเวลาไปเดินดึงใครเข้ามาในวัดหรอกครับตัวเองยังเอาไม่รอดเลยใครที่อยู่ในเหตุวัดปทุมวันนั้นนะครับ มีคลิปอะไรออกมามากมายเห็นถูกยิงกันออกมามากมายแต่สิ่งที่ กรรมการสิทธิ์พูดได้เพียงประโยคเดียวและน่ารักที่สุดของกรรมการสิทธิ์เลยนะครับพูดเพียงแต่ว่า รัฐบาลต้องเยียวยา รัฐบาลต้องเยียวยาผู้เสียชีวิต ต้องมอบ ต้องช่วยเหลือผู้เสียชีวิต ขอโทษครับถ้าคุณมองว่าการเยียวยาคือการแจกถุงยังชีพเนี่ยขอโทษนะคุณเข้าใจผิดแล้วนะครับ การแจกถุงยังชีพเวลาน้ำท่วมไม่ใช่การเยียวยานะครับ การเยียวยาคุณต้องป้องกันก่อนที่น้ำมันจะท่วมนี่คือการเยียวยาในขณะเดียวกันถ้าคุณจะเยียวยาคนเสื้อแดง คุณต้องนำคนผิดมาลงโทษอย่างแท้จริงนี่คือการเยียวยาคนเสื้อแดงนะครับ นี่คือการเยียวยาประชาชนผู้ได้รับผลกระทบในการต่อสู้ในการเรียกร้องคำว่า ความเป็นธรรมนะครับ มีใครหลายคนชอบมองเสมอว่า แดง สายพวกผมเนี่ยวันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเวทีราษฎรกันแล้วนะครับเราใช้ชื่อเวทีราษฎรแล้วเพราะอะไรเราถึงเปลี่ยนชื่อมา เพราะเราอยากให้สิ่งที่เรานำเสนอไปหรือสิ่งที่เราพูดเนี่ยพี่น้องคนมีสิทธิ์ขึ้นมาพูดได้ว่าใดทุกคนมีความพร้อมอยากจะนำเสนอความคิดของตัวเองสามารถขึ้นมาพูดที่นี่ได้เช่นเดียวกัน นะครับทุกวันนี้พวกผมที่ออกมาดำเนินการพูดกันแบบนี้ไม่ใช่ต้องการความเด่นความดังไม่ใช่ต้องการ ว่าจะโปรโมตตัวเองหรือต้องการให้ใครรู้จักหรือต้องการมีหน้ามีตาหรือต้องการเข้าไปเล่นการเมืองไม่ใช่ครับ สิ่งที่เรามาพูดวันนี้เพราะต้องการบอกความจริงของสังคมว่ายังมีบุคคลที่คิดแบบเราอยู่ ไม่ได้มีคนแค่คิดแบบพวกคุณฝ่ายเดียว สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับเดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปตรงนี้นิดนึงกลัวจะลืม ไม่รู้ว่าพี่น้องคนไหนเข้า Facebook หรือว่าเข้า YouTube ได้ดูบ้าง มันจะมีประโยคเป็นวลีสั้นๆบทความของหนังเนี่ยผมชอบมาลองนึกตามคำผมให้ดีนะครับลองนึกตามคำให้ดีนะครับ เดินมามีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วพูดว่า ผมเข้าใจคุณ ขอเดาไว้ก่อนเลยคุณรู้สึกเหมือนว่าตอนนี้คุณเหมือนอลิสตกลงไปในโพรงกระต่าย และผู้ชายคนก็ตอบว่า ใช่เลยคุณรู้ได้ยังไง ผู้ชายคนนั้นตอบว่าผมเข้าใจคุณอยู่ ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น เพราะวันนี้ คุณถูกจองจำภายใต้โครงสร้างของระบอบแบบนี้ที่ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็หลอกว่านี่คือประชาธิปไตย วันนี้มันไม่ใช่ประชาธิปไตยเลย ตราบใดที่คุณยังเดินไปตามสี่แยกคุณยังเจอเขา ตราบใดที่คุณเปิดโทรทัศน์คุณยังเจอเขา ตราบใดที่คุณต้องไปแสดง ความเป็นตัวตนของคุณตามที่ต่างๆคุณก็เจอเขา ขนาดคุณจะหลับจะนอนยังมีเพลงเขามากล่อมหูคุณ แล้วนี่หรือคือคำว่าประชาธิปไตย แล้วพื้นที่ของคนที่ไม่อยากปกป้องคุณอยู่ตรงไหน ไม่ได้มีคนอยากปกป้องคุณอย่างเดียวนะแผ่นดินเนี่ย ชีวิตคนเราก็สั้นนักครอบครัวก็มีหลายคนปกป้องครอบครัวก็เหนื่อยพออยู่แล้วจะมาปกป้องอะไรคนอื่นอีก โปรดเว้นพื้นที่แบบนี้ให้พวกเราด้วย กรุณาเข้าใจความรู้สึกของประชาชนด้วยนะครับ วันนี้ประชาชนร้องเรียกเพียงอย่างเดียวครับ ร้องเรียกอะไร เดี๋ยวบางคนจะบอกมาร้องเรียกประชาธิปไตย บางคนยังไม่รู้เลยประชาธิปไตยเป็นอะไรเราพูดอย่างนั้นมันเป็นวลีกว้างประชาธิปไตยคืออะไรผมยังไม่รู้พี่น้องหลายๆคนยังไม่รู้ ถ้าอย่างนั้นต้องขออนุญาตพูดแบบนี้วันนี้เรามาร้องเรียกความเท่าเทียมที่ชัดเจน ความเท่าเทียมในทุกๆด้านที่เราสมควรจะได้รับ ในเรื่องการดำรงชีวิต ในเรื่องสาธารณูปโภคในเรื่องการศึกษา ในเรื่องของการรักษาโรค ต่างๆเหล่านี้เราสมควรจะได้รับความเท่าเทียมเช่นเดียวกัน วันนี้ออกกันมาเรียกร้องความเป็นธรรมแล้วสมมุติถ้าได้ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงแล้วทุกคนก็กลับไปใช้ชีวิตกันเหมือนเดิมคนไหนเคยจนก็จนเหมือนเดิมคนไหนเคยรวยก็รวยเหมือนเดิมแล้วก็หวังไว้ว่ารัฐบาลชุดนี้จะทำให้คนจนมันรวยขึ้นมาได้ ฝันเถอะครับ รัฐบาลทุกชุดเขาทำให้คนรวยขึ้นมาได้ผมเชื่อครับ ผมเชื่อว่ารัฐบาลทักษิณจะทำให้คนจนสามารถลืมตาอ้าปากได้แต่ก็ไม่เท่าเทียมกันอย่างแท้จริง คุณอย่ามอง ถ้าคุณร้องเรียกความเท่าเทียมวันนี้ขอพูดครับ คนเสื้อแดงและผมเชื่อหลายๆคนอาจจะคิดแบบผมถ้าใครไม่คิดต้องขอประทานโทษผมอาจจะคิดแบบนี้คนเดียว เราไม่ต้องการความรวยที่เท่ากัน เราไม่ได้ต้องการความจนที่เท่ากันเราไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเลี้ยงดูเรา แต่เราต้องการความเท่าเทียมทางสังคมที่เท่ากัน ความเป็นสองมาตรฐานความเป็นสองมาตรฐานที่เราได้รับ ถ้ามันจะต้องได้รับแบบนี้ก็ขอให้มันเท่าเทียมกันทุกคน ถ้าคุณมองว่าสองมาตรฐานมันเป็นบัญญัติของประเทศนี้ต้องมอบให้กับทุกคน ไม่ใช่มอบให้กับเราแล้วอีกมาตรฐานหนึ่งเชิดชูและบูชาอีกกลุ่มหนึ่งอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่ไม่ได้ เวลาเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลไม่ใช่เดินมาถามแล้วว่าคุณใช้สิทธิ์อะไรบอกเราไม่มีสิทธิ์เราเป็นประชาชนทั่วไปยื่นยาพาราให้กิน3 เม็ดแล้วนอนรอป่วยรอหมอตอนเช้าไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่ เรื่องการศึกษาเหมือนกันไม่ใช่ว่าต้องสอบเข้าจุฬาธรรมศาสตร์กันอย่างเดียวแล้วโรงเรียนมหาลัยอื่นเรียนกันไม่ได้อย่างนี้ไม่ใช่ ทุกมหาลัยต้องได้เรียนเท่าเทียมกันคนจนมันจะมีโอกาสต้องไปเรียนที่แพงๆอย่างเดียวเหรอ ไม่ใช่ต้องได้เรียนแบบเดียวกัน แล้วที่สำคัญที่สุดครับ ความเป็นประชาชนความเป็นสิทธิเสรีภาพ ความการที่แสดงออกสามารถพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ได้เนี่ยทุกคนต้องสามารถพูดได้อย่างเท่าเทียมกัน นี่คือความเป็นจริงในมาตรา112จะทำให้เห็นอยู่แล้วว่าบุคคลกลุ่มหนึ่งสามารถพูดได้ โดยผ่านวิกิลีก กับบุคคลอีกกลุ่มหนึ่ง ไม่สามารถพูดได้ ถ้าพูดจะเจออะไร บ้านสวัสดี แล้วก็มีคนพูดว่าก็อย่าไปยุ่งจะได้ไม่เดือดร้อนเอาเราไม่ได้อยากยุ่งต้องบอกเขาว่าเขาอย่ามายุ่งกับเราสิ เขาจะได้ไม่เดือดร้อน ต้องพูดแบบนี้เช่นเดียวกัน วันนี้ครับไม่ได้มีอะไรฝากอะไรมากมายครับ แค่สอบถามใจจริงจากพี่น้องอยากให้พี่น้องตระหนักและนึกถึงสิ่งที่ตัวเองต่อสู้มาในหลายปีที่ผ่านมาวันนี้พี่น้องต้องการจบเพียงแค่คำว่าประชาธิปไตยได้แล้วกลับไปอยู่บ้านหรือพี่น้องจะแลกกับคำว่าความเท่าเทียมที่แท้จริงในสังคม ต้องการแบบไหนครับลองกลับไปเลือกดูแล้วครั้งหน้าผมจะมาพูดเรื่องนี้ต่อขอบคุณมากครับ